เออนั่นแหละนั่นแหละ สวยสวยสวยลำไปลำไป เอ้ยชนะแล้วเว้ย อะไรฮะ อ้าว สวัสดีเพื่อน วันนี้นะครับกับผมต้นน้ำนะครับเฮ้ยอะไรก็วันนี้นั่งเล่นเกมอยู่นะครับอะไรเนี่ยถ่ายเหรอ อ๋อเพื่อนๆนะครับสงสัยไหมว่าผมเล่นเกมอะไรอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมเลยจะพาเพื่อนๆมาดูเกมที่ผมเล่นนะครับว่ามีอะไรบ้างในปีนี้นะครับโดยเกมแรกที่ผมเล่นนะครับก็คือเล่นหน้าเลยนะครับโดนแน่โดนแน่โดนแน่ <laughs> ไม่ใช่ครับก็หลายๆเกมวันนี้ครับผมก็เล่นมานะครับก็พอขึ้นม.4 มานะครับผมก็เรียกว่าลดการเล่นเกมลงนะครับแต่ว่าเนาะคือว่าชอบเล่นเกมอะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าผมเล่นเกมอะไรบ้างนะครับในแต่ละวัน โดยเกมแรกนะครับผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยนั่นก็คือเกม ROV นะครับก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็ ตอนนี้นะครับเหมือนว่าจะครบรอบ8ปีนะครับผมก็เล่นมาตั้งแต่ปีที่เขาเปิดเลยนะครับเพราะผมเนี่ยโหผมแบบไม่มีเกมเล่นช่วงนั้นก็เลยโหลด ROV มาเล่นนะครับซึ่งเป็นเกมแนว MOBA นะครับตีป้อมของศัตรู กว่าจะชนะได้เนี่ยก็ต้องมีแบบโหสู้กันนะครับเก็บตังค์ออกของนู่นนี่นั่นนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็ชนะศัตรูมาได้นะครับมีทั้งการเลือกตัวละครมาแก้ทางฝ่ายและการออกของนะครับที่ซึ่งเป็นเกมที่มีเสน่ห์มากเลยนะครับผมชอบมากๆเลย โดยเกมต่อไปนะครับเปิดมาได้ยังไม่นานมากนะครับแต่ว่าก็กินใจผมไปแล้วนะครับนั่นก็คือเกม Valorant นะครับเสียดายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเล่นโทรศัพท์ได้นะครับคือผมอะอยากจะแบบมี feel แบบไปต่างจังหวัดใช่ปะแล้วแบบเล่นได้ยิงใน Valo อย่างนี้นะครับก็สนุกมากซึ่งเกม Valorant เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวยิงแบบ first person shooting นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเพื่อนได้ลองเล่นนะครับเนี่ยไม่ติดใจก็ต้องติดใจแหละครับ ซึ่งเกม Valorant นะครับสามารถเล่นทั้งกับเพื่อนหรือว่าจะกดคนเดียวก็ยังได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณกดคนเดียวเนี่ยคุณต้องไปเจอกับผู้เล่นทางบ้านอีก เอ้ยกี่คนนะ4คนนะครับที่เหลือมาลูกช่วยคนเล่นนะครับเพื่อชนะอีกฝ่ายให้ได้ ซึ่งไอเกมแนวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมานะครับ โหสนุกมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรืออะไรนะครับแต่ผมเนี่ยชอบ Valorant มากเพราะมันมีเสน่ห์ตัวของมันเองนะเป็นเกมแบบมี skill ของตัวละครด้วยนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่นะครับก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมรออ่านอยู่แต่ถ้าเพื่อนเนี่ยเจอคน toxic นะครับก็สู้ๆนะครับเพื่อนผมเป็นกำลังใจให้ ก็เกมที่3นะครับไม่ใช่เกมนะครับแต่ว่าเป็นกีฬาที่ผมเล่นนะครับก็จะมี บาสเกตบอลนะครับกับฟุตบอลแต่ว่าบอลเนี่ยผมทำบอลหายนะครับเหลือแต่บาสก็เลยเล่นบาสแล้วกันนะครับคือบอลเนี่ยปกติผมเล่นจะเล่นกับเพื่อนแล้วก็ใช้บอลเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้บาสเหลือแต่บาสแล้วก็เล่นบาสนะครับ ซึ่งบาสเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบจริงๆนะครับแต่ว่าดูนะเพื่อนบอลเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ ไม่เติมลมนะครับไอ้ที่เติมลมผมเสียนะเติมลมไม่ได้เพื่อนดูตอนต่อดิเห็นไหม เดาะโคตรยากครับ แต่ว่าเป็นการฝึกไปในตัวด้วยนะแบบเดาะ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่น้อยชุดได้นะ โอ้ไม่ชูดดีกว่า ดูท่าจะอันตรายครับ เกมต่อไปนะครับ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่าเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังสนุกอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมจะใบ้ให้นะครับว่าเป็นเกมยิงปืน เกมเก่า และตอนผมเด็กๆนะครับ บอกเลยว่าเด็กร้านเกมเนี่ยโหแทบทุกคอมครับ ต้องเล่นเกมนี้เลย นั่นก็คือเกม PB นะครับ ซึ่งเกม PB นะครับ ก็เป็นเกมแนวยิงปืนกู้ระเบิดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าที่ทำให้เกมนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ในยุคนั้นเพราะว่ามันเป็นเกมแค่ไม่กี่เกมนะครับ ที่มีการยิงปืนกู้ระเบิด แล้วก็มีกราฟิกที่สวยงามนะครับกับ skin ปืนที่แบบ เฮ้ยมันสำหรับยุคนั้นนะ คือมันคืออะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าใครทันนะ มันคือแบบ ยิงปืนปุ๊บมี skin สามารถเก็บปืนเพื่อนได้ด้วยนะครับ ผมจำได้ว่าเวลาเพื่อนยิงเนี่ย ผมเนี่ยไม่ช่วยเพื่อนนะครับ รอเพื่อนโดนนะโดนยิงแล้วเราก็มาเก็บปืนเพื่อนนะครับ <laughs> สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนาะสร้างห้องหนึ่งกัน และสุดท้ายนะครับ เกมที่ตอนนี้ผมเนี่ยติดสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือเกม Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งเกม Roblox เนี่ยผมสนใจมากนะครับ ใน map Anime Defender นะครับ ก็เป็น map เหมือนตระกูล Tower Defense นะครับอีกแล้ว ซึ่งผมโคตรชอบเลยนะครับ ในการวางตัวเนี่ย และก็เอฟเฟกต์โคตรสุดยอดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยติดมาตั้งแต่ยุคแรกของพวก Tower Defense เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Adventure แล้วก็ Anime Defender นะครับ ที่ผมชอบมากๆ ซึ่งไอการวางตัวเอฟเฟกต์พวกเนี้ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมสามารถนิยามได้เลยว่า มันคือเกมดูดพลังชีวิตดีๆนี่เองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันต้องฟาร์มนะครับ ฟาร์มเสร็จก็ได้เพชร เอาเพชรเนี่ยไปสุ่มตัว สุ่มตัวเสร็จก็ได้เกลือครับ เรียกว่าสุ่มเกลือ พอสุ่มเกลือเสร็จไง ก็เอาเกลือเนี่ยไปเล่นต่อนะครับ เพื่อมาฟาร์มเพชรแล้วก็สุ่มตัวอีกรอบนะครับ โอ้โห วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ทำต่อไปนะครับ เพราะว่ามันสนุกนั่นเองนะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ ได้ตัวสวยๆมานะครับ อวดเพื่อนเสร็จสุ่มต่อ สนุกจริงๆครับ ก็นี่นะครับ 4 เกมกับอีกหนึ่งกีฬานะครับ ที่ผมชอบเล่นในช่วงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนเนี่ยมีเกมแบบไหนนะครับ ที่ชอบเล่นกันมา ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมเนี่ยเฮ้ยอาจจะว่างๆไม่ได้ทำนะครับ อาจจะหนีไปเล่นเกมของเพื่อนบ้างก็ได้นะครับ แต่ก็เล่นเกมแล้วนะครับ อย่าลืมทำการบ้านด้วยเนาะเพราะผมเนี่ยเกือบลืมทำการบ้านนะครับ เล่นแต่เกมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยากฝากไว้ว่าเกมนะครับไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่เพื่อนๆต้องแบ่งเวลาให้ดีนะครับ